โอ้ ได้ปลาตัวนี้จ้ะ ปลาขาว อืม ปลาขาวถูกไอ้สะดุ้งใหญ่เลาดีดีจ้ะ พู้นน่ะ โอ้ ปลาขาวใหญ่ นี่คือ นี่คือ อั่น หมู่บ้านสะดุ้งใหญ่เด้อจ้า เวลาหน้า เอ่อ ฤดูฝนนี่เขาเจ้าสิมาเฮ็ด อั่น เขาเอิ้นว่าหยังล่ะรึ บ้านน้อย แล้วก็มีสะดุ้งใหญ่มาจองที่ไว้จ้ะ อันนี้ทันได้ลงอยู่ นี่สะดุ้งอันนี้ใหญ่คักจ้ะนี่ พู้นน่ะ ป๊าด หน้าฝาย เจ้ามาสิดปลา วิถีชีวิตชาวบ้านจ้ะ ในฤดูฝน ในฤดูน้ำกำลังมา หาปลา ฝายน้ำล้นอยู่แถวบ้านจ้านี่ อันนี้เซียนเด้อจ้ะ เซียนตกปลากด นั่งเป็นชั่วโมงหนึ่งแล้วปลาทันได้ตอดอยู่ <laughs> ฝั่งพู้นกำลังเฮ็ด ตาเลากำลังเฮ็ด อั่น หม้องลงสะดุ้งจ้ะ อือ เลากำลังตอกหม้องลงสะดุ้ง